ใครรักษาศีลข้อไหนได้บ้าง คอมเมนต์เลย ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม และพี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ไม่รักษาศีล
ศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ถ้ายุงกัด เราต้องตบ บ้านหลังเนี้ยยุงเยอะจริงๆ นี่แน่ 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 ตบให้ตายเลย ยังไม่พอนะ ต้องเจอสเปรย์ไล่ยุง
รักษาศีล
ศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ โหดูสิ ยุงมากัดแขนเราเต็มเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราอะเป็นคนใจบุญ ถือว่าบริจาคเลือดให้ยุง กินเลือดของเราเยอะๆนะจ๊ะสัตว์โลก แต่ตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนจะไม่สบาย คล้ายๆว่าจะเป็นไข้เลือดออก
ไม่รักษาศีล
ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ถ้าเขาหลับเราก็หยิบ ยายหลับไม่รู้เรื่องเลยอะเดี๋ยวขโมยเงินยายไปซื้อขนมกินดีกว่า ได้เงินมาตั้งร้อยหนึ่งแน่ ไปซื้อขนมกินดีกว่า
รักษาศีล
ข้อสองห้ามลักทรัพย์ เงินใครหล่นเนี่ย ตั้งร้อยหนึ่งแน่ ต้องเป็นเงินของยายแน่เลย มัวแต่หลับก็เลยไม่รู้ว่าเงินหาย เดี๋ยวเก็บไว้ให้ยายดีกว่า ถ้ายายตื่นก็ค่อยขอเงินยายไปซื้อขนม
ไม่รักษาศีล
ข้อสามห้ามมีชู้ แฟนไม่อยู่ไปกับกิ๊ก นี่ตัวเองเขาจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดสักหนึ่งอาทิตย์นะ แล้วเจอกัน บ๊ายบายนะที่รัก ไม่ต้องรีบนะ เขาดูแลตัวเองได้ แฟนไม่อยู่ โทรหากิ๊กดีกว่า ฮัลโหลเธอ ว่างๆก็มารับเราไปกินข้าวดูหนังบ้างนะ ช่วงเนี้ยเราว่างตั้งหนึ่งอาทิตย์แน่
รักษาศีล
ศีลข้อสามห้ามประพฤติผิดในกามโทษนะคะ ไม่ทราบว่ามีแฟนยังฮะ ผมขอไลน์หน่อยได้ไหมฮะ ขอโทษนะคะ มีแฟนแล้วค่ะ
ผิดที่เราเจอกันช้าไป
ไม่รักษาศีล
ข้อสี่ห้ามพูดปด ถ้าเราตด บอกว่าเปล่า เฮ้ย เหม็นว่าใครตดวะ เออ นั่นสิ ฉันก็ได้กินเหมือนกัน แกตดปะวะมิวกี้ บ้าน่ะ ใครจะกล้าตดต่อหน้าต่อตาเพื่อนเยอะแยะ เห็นแบบนี้ก็มีมารยาทอยู่นะเว้ย
รักษาศีล
ข้อสี่ห้ามพูดปด เฮ้ย ใครตดวะ โคตรเหม็นเลยว่ะ เออ นั่นสิ ฉันก็ได้กินเหมือนกัน เราเอง
ไม่รักษาศีล
ข้อห้าห้ามดื่มเหล้า ถ้าไม่เมา เอาอีกขวด น้องพี่ขออีกจอก
รักษาศีล
ศีลข้อห้าห้ามดื่มสุราและของมึนเมา วันๆก็จะดื่มแต่น้ำเปล่าอะค่ะ
คุณแม่ของน้องๆเป็นแบบไหนคอมเมนต์เลย ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลย แม่รักษาศีลเมื่อสุนัขป่วย
แม่คะน้องหมาป่วยค่ะเราต้องรีบพาเขาไปรักษานะลูกถึงเขาจะเป็นแค่หมาเขาก็มีหัวใจที่สำคัญแม่มองเขาเหมือนเขาเป็นสมาชิกในครอบครัว
แม่ผิดศีลเมื่อสุนัขป่วย
แม่คะน้องหมาป่วยค่ะเราต้องพาน้องหมาไปรักษานะคะแม่เอาหมามันนี่จะไปรักษาทำไมให้มันเปลืองเงินเปลืองทองมันเป็นแค่หมาตัวหนึ่งเท่านั้นแม่จะมันไปฆ่าทิ้งจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูแลแต่ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันผิดศีลข้อหนึ่งนะแม่
แม่รักษาศีลการเงิน
เงินในบัญชีนี้แม่เก็บสะสมไว้ให้ลูกนะจ๊ะเอาไว้เป็นทุนการศึกษาขอบคุณนะคะแม่หนูอ่ะรักแม่ที่สุดเลยแม่ก็รักลูกจ้า
แม่ผิดศีลการเงิน
ลูกของฉันเก็บเงินไว้ไหนนะเนี่ยอยู่นั่นไงแม่ขอเงินหน่อยนะลูกนะแม่จำเป็นต้องใช้จริงๆทำไมกระเป๋าเรามันหล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ แม่ขโมยเงินเราอีกแล้วแน่เลย
แม่รักษาศีลความรัก
แม่ขาพ่อไม่รวยอ่ะแม่เคยคิดจะทิ้งพ่อบ้างไหมถึงพ่อของลูกจะไม่รวยแต่พ่อก็เป็นคนดีแล้วแม่น่ะจะทิ้งคนดีๆแบบพ่อได้ยังไงล่ะลูก
แม่ผิดศีลความรัก
ลูกจ๋าลูกคนนั้นน่ะหล่อไหมใครหรอคะแม่แม่ว่าจะเอาเขาอ่ะมาทำเป็นพ่อใหม่ของหนูไงล่ะลูกไม่นะหนูมีพ่ออยู่แล้วพ่อจนๆแบบนั้นน่ะทิ้งไปเถอะแต่ว่ามันผิดศีลข้อสามนะแม่
แม่รักษาศีลการโกหก
แม่ต้องสัญญากับหนูนะคะว่าจะไม่พูดโกหกแม่สัญญาจะลูก
แม่ผิดศีลการโกหก
แม่แอบไปซื้อหวยผิดกฎหมายอีกแล้วใช่ไหมคะเปล่านะลูกในมือแม่ยังถือกระดาษอยู่เลยแม่โกหกหนูอีกแล้ว <laughs> แม่ขอโทษนะลูกแม่ผิดไปแล้ว
แม่รักษาศีลการดื่มสุรา
แม่รักษาศีลก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับของมึนเมากินนมดีกว่าตั้งเยอะ
แม่ผิดศีลการดื่มสุรา
กินเหล้าหมดไปตั้งขวดหนึ่งก็ไม่เห็นจะเมาเลยสงสัยต้องจัดอีกขวดซะแล้วว่าแต่ทำไมโลกมันหมุนแบบนี้เนี่ยโอ้บ้านฉันอยู่ไหนจำทางกลับบ้านไม่ได้
แม่รักษาศีลอาชีพ
มิวกี้ลูกเดี๋ยวแม่ไปรับจ้างล้างจานก่อนนะถึงแม้ว่าอาชีพรับจ้างจะได้เงินน้อยแต่ก็เป็นอาชีพที่สุจริต
แม่ผิดศีลอาชีพ
แม่ไม่รักษาศีลอย่างเราก็จะหาเงินโดยการเล่นไพ่ มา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 เดี๋ยววันนี้ฉันเป็นเจ้ามือเอง
จงอยู่ในความสงบเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
แม่รักษาศีลการคดโกง
แม่รักษาศีลก็จะไม่คดโกงเงินใคร
แม่ผิดศีลการคดโกง
ลูกเก็บของแล้วเราต้องรีบหนี ทำไมเราต้องหนีด้วยเหรอคะแม่ ก็แม่ไปโกงเงินเขามานะสิลูก เนี่ยเขากำลังจะเอาตำรวจมาจับเราแล้ว เราต้องรีบหนีไปต่างประเทศนะลูก